ง่ายๆเลยก็คือความรู้มันเกิดในห้องเรียน คนที่มี Impact สูงสุดก็น่าจะเป็นคุณครูถูกไหมฮะ สิ่งที่เขาร่ำเรียนมาเนี่ยปรับยุคใช้กับเด็กรุ่นใหม่ทันไหม คุณภาพมันจะเกิดขึ้นได้ เกิดจากมีสภาพห้องเรียน แล้วคุณครูมีความรู้ที่ปรับทันโลก ทำห้องเรียนให้เหมาะสมคุณครูมีแรงมีเวลานะฮะทำงานให้เต็มที่ และเด็กก็พร้อมที่จะเรียน ประเทศไทยใช้จ่ายทางด้านการศึกษาไม่น้อยทีเดียว 5% ของ GDP ตัวเลขตรงนี้มากน้อยขนาดไหน หารออกมาเฉลี่ยต่อคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะกว่า 50% ในรอบ 10 ปี เหตุผลที่มันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้เพราะว่าจำนวนเด็กเนี่ยเราลดไปเป็นล้านนะในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา การใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก ทุกคนก็คาดหวังว่าเด็กเราคงจะมีคุณภาพมากขึ้นนะฮะแต่มันมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของโอกาสที่ชัดมากเลย ก็คือความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่พิเศษกับโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนที่มีขนาดต่างกันต้นทุนมันไม่ได้เท่ากัน เรามีข้อกฎหมายนะฮะซึ่งเน้นถึงเรื่องของสิทธิ์แล้วก็ความเท่าเทียม เด็กหนึ่งคนก็จะได้จัดสรรจากรัฐไปให้โรงเรียนที่ดูแลเด็กคนนั้นอยู่ ถ้าคุณอยู่ประถมคุณจะได้หัวละ 1,900 โรงเรียนเนี่ยถ้ามีเด็กเยอะก็จะได้เงินเยอะตามจำนวนหัวเด็ก แต่อย่าลืมว่าต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราคงที่พูดง่ายๆว่าถ้าโรงเรียนมีขนาดใหญ่เปิดไฟ1คนคุณก็ดูแลเด็กได้20 คนไม่ใช่ดูได้แค่5คน ปัจจุบันนี้เราต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีสื่อการสอนนะคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งเรื่องติดแอร์โรงเรียนขนาดใหญ่จะได้เปรียบในเรื่องพวกนี้มากเลย แต่ถ้าคุณอยู่กับโรงเรียนขนาดเล็กคุณจะไม่สามารถทำได้ ความบิดเบี้ยวของการใช้จ่ายทรัพยากรส่วนหนึ่งก็มาจากระบบการจัดสรรเงินอุดหนุนรายหัวที่ใช้มานาน 10 ปี น่าจะนำมาพิจารณา ปรับให้มันสะท้อนกับค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องในต่างประเทศเองเขามีการสูตรเขามีความละเอียดมากเลยนะไม่ได้เป็นแค่ค่าเดียวนะเด็กหนึ่งคนได้ค่าหนึ่งแล้วจบมีมิติความด้อยโอกาสมิติของความแตกต่างของภาษาชนกลุ่มน้อยนะฮะเรื่องขนาดสภาพภูมิศาสตร์ ถามว่าเราทำได้ไหม ผมว่าทำได้ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยที่ประเทศที่ใช้สูตรจัดสรรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะทั่วโลกนะ อย่างประเทศอังกฤษถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะปรับสูตรทุก 2-3 ปี มีแต่ประเทศไทยที่ยังไม่ค่อยได้เอานำไปปรับ ปัจจุบันก็น่าจะเป็นความร่วมมือหน่วยงานนโยบายก็น่าจะเป็นสำนักงานสภาการศึกษานะครับ ตอนนี้มันเริ่ม 65 แล้วนะฮะ ถ้ายังไม่มีข้อเสนอคงไม่ทันเนาะ กว่าจะเริ่มก็นั่ง 66 รุ่นนะฮะ